จ๋าจ๋า วันนี้วันที่เก้านะคะ แปดโมงเช้าแล้วอากาศยังหนาวเย็นอยู่นะ ก็จะให้ช่างเขามาต่อน้ำต่อท่อใหม่นะเนี่ยค่ะ ตีพุกใหม่เพื่อที่ว่าจะเกาะ ท่อเป็นท่อลอยข้างนอกโดยที่ไม่ต้องฝังไม่ต้องไปทุบบ้านนะ ท่อเนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยเขาก็มาทุบเอาไว้ มาเจาะ นี่ค่ะมาเจาะ มาเจาะเพื่อที่ว่าจะเกาะ เกาะท่อไว้ เนี่ยยาวมาถึงนี่เลยถึงนี่ เพราะว่าน้ำมันแตกมันซึมนี่เครื่องมือเมื่อวานนี้เขาทำ เมื่อวานนี้เขาเจาะตรงนี้แล้วก็ หินเยอะแยะเลยแม่ก็เพิ่งกวาดออกไป นี่นางเหมียว หลบเลยนะอย่าสารแหน่ เออมันแย่มันแย่สิ เนี่ย วันนี้เขาจะทำต่ออ้าวเสียงใคร หืม เสียงใคร อาช่างมาแล้วเหรอ เสียงใครตุบตับตุบตับ เนี่ยเขาก็จะมาทำใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสิ ช่างมาหรือยัง อืม ไม่รู้ มีเสียงอะไร อ้าวยังไม่มานี่หว่า เนี่ย ข้างๆบ้านเราก็เขากำลังปลูกข้าวโพด ลงข้าวโพดใหม่ทำใหม่ เตียนลื่นเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ ตอนที่อ๋องอยู่เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ก็เป็นป่าเป็นป่า นะเดี๋ยวก่อนอย่ามานะอย่ามานะอ่ะไอ้เจ้าตัวนี้ไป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 เร็วเดียวสิอีนางเหมียว นะออกไปก่อนนะลูกนะอ่ะนะไปก่อนนะ อืม อ่ะ ค่าแรงของช่างเนี่ยก็ไม่รู้เท่าไหร่เขายังไม่บอกมาอาจจะเป็นพันนะ เพราะก็ทำอาจจะเป็นสองสามวันสองวันน่ะนะเขาเจาะตรงนี้ด้วย เจาะตรงนี้มันจะมีสามตาตรงนี้เพื่อที่จะแยกน้ำเข้าห้องน้ำแยกน้ำไปล้างมือที่ตรงอ่างน้ำ ข้างหน้าเนี่ยข้างนอกเนี่ยตรงที่ยายนอน เขาก็ต้องเจาะตรงนี้ออกไปนะ ก็มีหลายอย่างที่ให้เขาทำ ช่างอื่นเขาไม่มาหรอกเนี่ยเป็นช่างเดชาเขาจึงมานะ ช่างอื่นเขาไม่มาหรอกมันเป็นงานเล็กๆน้อยๆ แต่นี่เป็นช่างเดชาเขาก็สงสารไม่มีใครช่วยพี่ ไม่ช่วยไม่ช่วยพี่อ้อยแล้วจะช่วยใครล่ะอ้าว ก็เลยเขาก็ต้องมานะ ค่อยๆทำค่อยๆเจาะไปทีละเล็กละน้อย แม่ก็บอกอ๋องมานะ เพราะว่าเราต้องซ่อมแซม ถ้าไม่ซ่อมแซมน้ำเนี่ยมันจะแตก อันนี้ตอนนี้แม่ปิดน้ำเอาไว้อยู่ ถ้าไม่ปิดน้ำมันจะซึม คือมันแตกอ่ะ มันแยกอ่ะ ข้อต่อมันแตกแหละ มันจะซึมออกมาข้างนอกมากเลย จนใช้น้ำไม่ได้ เวลาเปิดน้ำเนี่ยกลุ้มใจมากเลย น้ำมันก็จะซึมไหลออกมา มาจนถึงเนี่ยใต้ถุนนี่เลยนะ เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เออ ถ้าเราไม่ซ่อมซะ มันก็จะแตกอยู่อย่างนี้ น้ำก็จะไหลทิ้ง ค่าน้ำอ่ะ เดือนพฤศจิกาเนี่ย สองร้อยเก้าสิบบาท คือมันซึมทิ้งไปจนกระทั่งว่าเราไม่รู้ไง พอตอนมันแตกอ่ะ มันแตกพุ่งออกมาเราจึงรู้ อ๋อ น้ำมันแตกนี่เอง ทำไมค่าน้ำจึงแพง เพราะปกติแล้วแม่จะใช้เดือนหนึ่งเนี่ย ยิ่งหน้าหนาวเนี่ย เดือนหนึ่งร้อยสามสิบบาทเองนะ เป็นหน้าร้อนก็ร้อยหกสิบ แต่นี่มันแปลกอ่ะ มันทำไมน้ำมันเยอะ เนี่ย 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 อีสองตัวเนี่ยมันเจอกันไม่ได้ใช่นะ มันเจอกันไม่ได้ใช่นะ